รวมตัวแฉค่ะวีรกรรมจ้าวอิงจื่อก่อนเจอดราม่าชุดโป๊เกินงามงานคานส์ล่าสุดอาจถูกแบนจากวงการค่ะ เรียกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนนะคะตั้งแต่วันแรกของเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า เมื่อนักแสดงสาวจีนค่ะชื่อว่าจ้าวอิงจื่อปรากฏตัวด้วยชุดเดรสซีทรูสุดแหวกนะคะพร้อมโพสท่าถ่ายรูปบนพรมแดงอย่างมั่นใจเรียกสายตาจากสื่อทั่วโลกทว่ากลับกลายเป็นเรื่องราวบานปลายค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ของงานต้องเชิญเธอออกจากจุดถ่ายรูปด้วยเหตุผลว่าเธอฝ่าฝืนการแต่งกายแล้วก็ใช้เวลาถ่ายรูปนานเกินไปจนรบกวนแขกคนอื่นค่ะท่ามกลางสายตาสื่อมวลชนแล้วก็แขกเหรื่อที่ตื่นตะลึงกันทั้งงานนะคะต้นตอของเหตุการณ์ค่ะมาจากชุดราตรีซีทรูสีเงินวิบวับที่จ้าวอิงจื่อสวมใส่ซึ่งเน้นสัดส่วนที่ชัดเจนพร้อมกับซับในสีนูดนะคะที่ดูว่าบิวเกินควรโดยหลังจากเหตุการณ์ค่ะสื่อดังอย่างโชซุนบิสนะคะจากเกาหลีใต้แล้วก็ อี ที Today ของไต้หวันรายงานข่าวต่อในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะในขณะที่ชาวเน็ตเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยโดยเชื่อค่ะว่าสาเหตุหลักเนี่ยก็คือการแต่งกายที่ฝ่าฝืนกฎใหม่ของงานคานส์ปีนี้นะคะซึ่งก็ประกาศไปเมื่อวันก่อนเปิดงานคานส์ก็คือวันที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะโดยผู้จัดงานค่ะได้ออกกฎคุมเข้มเรื่องเครื่องแต่งกายอย่างเป็นทางการห้ามชุดที่เปิดเผยร่างกายมากเกินไปชุดสีนูดทั้งตัวชุดพองฟูอลังการเกินจำเป็นหรือว่ากระโปรงยาวลากพื้นหางปลาอย่างไม่เหมาะสมนะคะเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเทศกาลให้อยู่ในระดับความสง่างามตามแบบฉบับฝรั่งเศสค่ะโดยหลังจากดราม่านะคะด้านจ้าวอิงจื่อเนี่ยรีบชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียของเธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะฝ่าฝืนกฎแต่ดันเกิดเหตุสุดวิสัยเพราะว่าเธอเนี่ยทำกาแฟหกใส่ชุดราตรีสีแดงที่เตรียมเอาไว้จึงต้องเปลี่ยนมาใส่ชุดสีเงินแทนค่ะแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิคะคุณผู้ชมเพราะว่าชาวเน็ตจีนต่างพากันขุดพฤติกรรมในอดีตของเธอทั้งกรณีที่แกล้งเป็นลมบนพรมแดงเพื่อเรียกกระแส ข่าวลือการเดทกับหนุ่มฮอตชาอึนอูแห่งวงอัสโตรวมไปถึงการพยายามเกาะกระแสดารารุ่นใหญ่เพื่อให้ตัวเองเป็นข่าวอยู่เสมอโดยล่าสุดค่ะสื่อจีนหลายสำนักนะคะรายงานตรงกันว่าจ้าวอิงจื่ออาจจะเผชิญผลกระทบรุนแรงจากเหตุการณ์นี้แล้วก็มีแนวโน้มสูงว่าจะถูกแบนจากโปรดักชั่นหลายแห่งในประเทศจีนจนต้องหันไปพึ่งช่องทางไลฟ์สดเป็นรายได้หลักแทนงานแสดงที่เคยรุ่งเรืองค่ะจากนักแสดงดาวรุ่งนะคะผู้เคยเป็นขวัญใจของช่องใหญ่สู่การถูกวิจารณ์อย่างหนักบนโซเชียลมีเดียนะคะชาวเน็ตจีนจำนวนไม่น้อยค่ะต่างแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันเลยค่ะว่า ถึงเวลาแล้วที่เธอควรจะพักงานในวงการอย่างจริงจังค่ะ เรียกว่าขายซีนเป็นลมนะคะ แต่ว่าสีหน้าเนี่ยเหมือนโดนผลักล้มได้น่ากลัวมากเลยนะคะ แถมยังเกาะกระแสชาอึนอูกับนักแสดงรุ่นใหญ่เพื่อให้ตัวเองมีกระแสอีกนะคะ พฤติกรรมไม่น่ารักแบบนี้นะคะ แม่จีนสาบแรงก็น่าจะได้พักผ่อนยาวค่ะ